ขบวนการกัดกร่อนบ่อนทำลายชาติกำลังเข้าสู่ขาลงกำลังจะล่มสลายแล้วนะครับ รู้สึกว่าแนวร่วมของพรรคก้าวไกลที่สร้างม็อบ3นิ้วขึ้นมามากมายโดยมีใครก็ไม่รู้อยู่เบื้องหลังจะเป็นต่างชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ คอยให้เงินคอย support คอยหนุนหลังคอยล้างสมอง ขบวนการนี้รู้สึกว่ากำลังจะแตกสลายแล้วหรอครับหลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าพรรคก้าวไกลเข้าข่ายโค่นล้มการปกครอง หลายคนโดนคดีไปตามๆกันที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือโดนมาตรการทางการเงินแน่นอนครับ คนที่เคยอุดหนุนคนที่เคยให้ท้ายคนที่เคยจ่ายเงินฉีดท่อน้ำเลี้ยง ตัดลงไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็หนีกันจ้าละหวั่นคนฉลาดก็รอดตัวไปพวกคนโง่หนีไม่ทันมัวแต่มันมัวแต่สนุกก็ติดคุกไปตามระเบียบแหละครับ ที่น่าสงสารก็คือบรรดา3นิ้วคนเด่นคนดังทั้งหลาย ทั้งน้องไม้ทั้งไม้ทั้งแฟรงค์ทั้งไผ่ดาวดินทั้งครูใหญ่ลุงตะวันบุ้ง คนเหล่านี้เฉิดฉายอยู่บนเวทีโก้เก๋ชู3นิ้วอยู่เท่ๆได้พักเดียว หลังจากนั้นแต่ละคนโดนคดีเข้าไปมากมายเหลือเกิน ทั้งทนายอานนท์ทั้งเพนกวินนี่โดนไปคนละ20กว่าปีครับติดคุกนะ และต้องบอกว่าคนเหล่านี้จะไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับถ้าโดนตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วทุกอย่างก็จบครับเงินทองที่เคยอู้ฟู่สนุกสนานใช้จ่าย ก็จะหมดไปจะไม่มีเติมมาอีก ส่วนคดียังมีอยู่จริงยังมีอยู่ครบ ก็ติดคุกกันไปจนกว่าจะใช้กรรมหมดแหละครับ ออกจากคุกมาหนทางข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรให้ครับ ซ้ำร้ายกว่านั้นที่มันน่าเจ็บใจน่าสมเพชเวทนา ก็คือก่อนหน้านี้ มีพวกที่ฉลาดที่ยอมอยู่ข้างล่างไม่ได้เด่นได้ดังเหมือนคุณ เขาก็เชียร์คุณเย้เย้ทั้งเก่งทั้งฮีโร่ทั้งเจ๋งตอนนี้พวกคุณติดคุกกันหมดพวกแถว3แถว4ที่ไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ได้เข้าสภาใส่สูทเท่เงินเดือนเป็นแสน ได้แก่สสพรรคก้าวไกลทั้งหลายแหละ ซ้ำร้ายกว่านั้นตอนทำม็อบด้วยกันมันก็มีคนฉลาดหอบเงินหนี อย่างที่เขานินทากันนะครับ หอบเงินหนีไป15ล้านหรือเปล่าส่วนพวกเราไอ้พวกเท่ไอ้พวกแกนนำเป็นยังไงครับไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากคุกแถมเงินทองก็ถูกยึด ดิ้นรนกระเสือกกระสนอยากจะออกจากคุก ถึงขั้นท้าทายว่าจะอดข้าวตายถ้าไม่ยอมปล่อยอดอาหารประท้วงกันมาเป็นเดือนยังไม่ตายสักคนกลายเป็นว่าแคมเปญนี้เป็นแค่เรื่องตลกเป็นที่ขบขันสมเพชเวทนาไปทั่วประเทศ ไม่ได้อะไรขึ้นมาจริงๆเป็นการละลายชีวิตของตัวเองทิ้งไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างไร้ค่าจริงๆครับ สิ่งที่น่ากังวลและอยากฝากถึงก็คือน้องๆคนใหม่ๆคนอื่นๆที่ยังไม่ได้พลาดที่ยังไม่ได้โดน ขณะนี้ก็มีหลายคนพยายามจะโชว์ออฟอยากจะเด่นอยากจะดังขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าน้องดูวีรบุรุษก่อนหน้านี้ไว้แล้วกันครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับฮีโร่ที่เขาปั้นแต่งหลอกพวกเราสิครับ ตอนนี้ฮีโร่เหล่านั้นเป็นยังไงครับเงินทองก็ไม่เหลืออนาคตสูญสลายต้องชดใช้กรรมติดคุกไปอีกกี่ปี น้องๆคิดให้ดีๆครับ อย่าเป็นคนโง่คนเขลาเบาปัญญาให้เขาหลอก เขามองพวกคุณเป็นแค่หมากเบี้ย เขาแค่หลอกใช้ หมดสภาพเขาก็ทิ้งไป ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับฮีโร่ก่อนหน้านี้สิครับ ก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าได้มีเยาวชนไทยคนไหน ต้องตกเป็นเหยื่อของพวกนักประชาธิปไตยจอมปลอมพวกนี้อีกเลยครับ